สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ครับเรามีนะครับเจริญพรนะครับ น่าจะเป็น EP สุดท้ายที่มาเปิดนะครับนะ ตอนนี้ลุ้นนะฮะใครอยากลุ้นโชคก็จะเหลือประมาณ4ลุ้น5ลุ้นเองนะครับนะลุ้นละ250 บาทนะครับนะสนใจพี่รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเรามาเปิดกันเหมือนเดิมครับ20 รายการ หากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันพี่นะครับ ขออนุญาตขยับนะครับมาพี่มาลุ้นกันประมาณนี้ 24 รายการเหมือนเดิมครับนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันพี่นะ สามารถโทรมาได้เลยพี่นะ หรือติดต่อได้ทาง ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะเป็น ID เดียวกันครับพี่ชายนะฮะมาฮะเรามาลุยรายการแรกกันเลยพี่คือรายการที่1ครับ รายการที่1วันนี้ครับมาฮะมีเด็ดรายการไหมพี่นะฮะรายการนี้ EP สุดท้ายพี่รายการนี้เปิดเข้ามาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาม่วงครับนะฮะมหาชนวนลงยาม่วงพี่เดี๋ยวมาดูเลข code number กันครับ เลข code number ครับรายการที่1ฮะเนื้อมหาชนวนลงยาม่วงขอบขาว เลข code number หมายเลข10พี่นี่ฮะรายการนี้220 บาทพี่220 บาทคู่ละ400เท่านั้นพี่นะครับสำหรับนะรายการที่220 บาทนะพี่นะ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับพี่ชายครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาจองอยู่ที่250 บาทนะครับนี่ฮะไม่สามารถต่ำกว่า200ได้แล้วพี่นะ <laughs> ผมให้ยกคู่นี่คือผมถั่วให้พี่นะครับ พิเศษให้เลยนะครับนะ มาฮะรายการที่2ครับ รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อ2กษัตริย์ลงยาม่วงครับ เนื้อ2กษัตริย์ลงยาม่วงพี่เดี๋ยวมาตัดดูเลข code number ฮะเลข code number ครับหมายเลข2รายการที่2นะครับนะเนื้อ2กษัตริย์ลงยาม่วงพี่เปิดออกมาเป็นเลข code number 15หรือเปล่าพี่นะครับ15หรือเปล่าพี่เลข code number หมายเลข15นะครับนี่รายการที่2พี่เนื้อ2กษัตริย์นะครับรายการนี้ขอที่300 บาทนะพี่รายการที่ขอที่300 บาทพี่เนื้อ2กษัตริย์นะครับรายการที่2ต่อมาฮะรายการที่3ครับพี่นะครับรายการที่3พี่มาเปิดกันฮะรายการที่3เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเป็นเนื้อทองแดงลมดำสองหน้าพี่เนื้อทองแดงลมดำสองหน้าหน้ากากชุบทองครับมาเลยครับเหรียญสองหน้ามาเลยฮะเหรียญสองหน้ามาอีกหนึ่งรายการครับพี่นะครับนะพี่ๆตามหากันเยอะเลยนะครับเหรียญสองหน้ารายการนี้เลข code number หมายเลข17ครับนี่ฮะเนื้อทองแดงลมดำพี่สองหน้าครับโอ้โหทีเด็ดออกไม้หนึ่งเหรียญครับรายการนี้เอาไป500 บาทพอพี่นะครับรายการที่3นะครับต่อมาฮะรายการที่4ครับ รายการที่4เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูลงยาแดงซีแซเต็มสังกติจีวรขอบขาวครับนี่ฮะรายการที่4ฮะนะฮะทีเด็ดออกมาครับพี่ รายการที่4ทีเด็ดออกมาครับพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข13ครับนี่ รายการนี้ขอที่350 บาทนะครับ นะฮะฝังเพชรเต็มสูบนี่นะฮะ นี่ฮะรายการนี้เต็มสังคตินะครับรายการนี้ เอาไปพี่นะครับ300 บาทพอพี่นะฮะ300 บาทพอพี่นะครับรายการที่4ครับ นะครับเต็มสังคตินะพี่นะสวยเลยนะครับ เขาเรียกว่าทองแดงก็แพงได้นะพี่นะต่อมาฮะรายการที่5ครับเปิดออกมาครับ โอ้โหรายการที่5เปิดออกมาพี่รายการที่เนื้อมันปูลงยาฟ้าฝังเพชรซีแซเต็มสังคติฮะนี่ฮะ โอ้โหมาครบสีแล้วไหมพี่นะครับจะมาครบสีไหมพี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข19ครับนี่ฮะ รายการที่5พี่นะ300 บาทพี่สวยๆเลยนะได้เพชรเต็มสังกติเลยนะครับดูแบบแปลกใหม่สมัยตามยุคสมัยพี่นะครับนะเรียบหรูครับนะต่อมาฮะรายการที่6เปิดมาพี่ ปลาบครับรายการที่6เปิดมาอะไรพี่ โอ้โหรายการนี้เนื้อตะกั่ว2หน้าครับพี่นะหน้ากากชุบเงินพี่เร่งลงยานะครับจีวรเลขคนเบอร์หมายเลข28ครับ เลขคนเบอร์หมายเลข28พี่2หน้าครับ เนี่ย รายการนี้เอาไปพี่เนื้อตะกั่วนะครับขอที่500 บาทพอพี่ลดไม่ได้แล้วนะปกติขาย600นะพี่นะ500 บาทนี่ขาดตัวแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวน้องขาดทุนนะครับถั่วเพราะถั่วให้พี่เพราะบางรายการผมเปิด2 ยี่นี่คือขาดทุนนะพี่เพราะราคาจองมาอยู่ที่25นะครับนะ ต่อมาครับรายการที่7เปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาส้มครับ เนื้ออัลปาก้าลงยาส้มครับพี่นี่ครับเลขคนเบอร์หมายเลข19ครับเนี่ยอัลปาก้าลงยาส้มรายการนี้ขอที่250 บาทนะครับ250 บาทพี่นะรายการที่7นะครับต่อมาฮะรายการที่8ครับ รายการที่8ที่ โอ้โหรายการที่เปิดออกมาเป็นเนื้อ2กษัตริย์รายการที่เป็นลงยาเขียวนะพี่นะ รายการที่2กษัตริย์ลงยาเขียวเหนียวซับครับนะเดี๋ยวมาดูเลข code number ครับ เลข code number พี่นะหมายเลขอะไรพี่นะรายการที่8ลงยาเขียวเหนียวซับเลข code number หมายเลข6กระดกซับครับ นี่ฮะรายการที่8นะครับนะ300 บาทเหมือนกันพี่นะมีอยู่2สีละมีอยู่สีม่วงนะฮะกับสีเขียวครับเป็น EP นี้ที่เปิดได้มานะฮะ ส่วน EP เก่ามีสีชมพูกับสีฟ้าก็พอมีอยู่นะน่าจะพอมีอยู่นะครับนะ มาฮะรายการที่9มาเปิดกันต่อครับโอ้โห รายการที่9เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาฟ้าขอบขาวครับ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนลงยาฟ้าขอบขาวพี่ สวยเลยหน้าคมสวยมากนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข29พี่ รายการที่9พี่นะรายการนี้220 บาทนะครับนะ220 บาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่10นะฮะ รุ่นนี้สวยนะพี่นะเพราะเป็นรุ่นสุดท้ายด้วยนะของปู่โอ้โห รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อทองประธานลงยาน้ำเงินนะครับลงยาจีวรนพเก้า นี่ฮะ รายการนี้นะสังกตินะฝังนพเก้าพี่ลงยาน้ำเงินเลขคนเบอร์หมายเลข28ครับพี่นี่รายการนี้ครับรายการที่10นะครับนะแบ่งปันที่300บาทพอพี่300บาทพอพี่นะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่11นะฮะ รายการที่11เปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้อกระไหลทอง2หน้าครับ นี่ฮะโอ้โหทีเด็ดมาจนได้พี่รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข10เนื้อกระไหลทอง2หน้าแดงหลังน้ำเงินซีแซเต็มสังกติทั้ง2ฝั่งครับนี่ฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าองค์พิเศษเลยว่าได้ครับองค์นี้นะ รายการที่11ทีเด็ดออกมาแล้วพี่นะฮะ ไม่มีรายการไหนที่2หน้าและลงยานะครับนะในรุ่นนี้นี่ครับมีรายการนี้เลยครับนะเอามาองค์แรกเลยที่หน้าแดงหลังน้ำเงินพี่รายการนี้นะผมขอเลยนะครับปกติเหรียญนี้เต็มสังกติก็400แล้วพี่รายการนี้ผมขอที่700ครับ นะครับขอที่700ผมปิดให้เลยพี่เลขคนเบอร์หมายที่10ครับดูเดือดเลยนะครับรายการที่11ขอที่700บาทผ่านตัวพี่นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่12รายการที่12เปิดมาเป็นเนื้อนวะลงยันน้ำเงิน หน้ากากเงินซาตินนาจีวรขาวพี่เลขคนเบอร์หมายเลข20ครับรายการนี้นวะน้องเปิดราคาเดิมพี่นะครับ400บาทขาดตัวครับนะฮะ400บาทขาดตัวนะรายการนี้เลขคนเบอร์20ครับเอาไปพี่นะครับ400บาทนะครับรายการที่12ครับนะ มาดูกันต่อครับรายการที่13ครับโอ้โห นวะออกมาองค์นึงพี่นะครับนะรายการที่12เปิดออกมาครับรายการที่13ครับ โอ้โห รายการนี้เนื้อวะฝั่งเพชรสีแท้เต็มสังกติหน้ากากเงินซาตินจีวรขอบขาวครับโอ้โหอีกหนึ่งทีเด็ดครับ อีกหนึ่งทีเด็ดครับมาออกมาพร้อมๆมาเลยพี่ นะฮะฝั่งเพชรด้วยนะครับเป็นรายการแรกๆเลยพี่นะเพราะเนื้อนวะเราเป็นเนื้อที่แข็งครับแต่ไม่ค่อยมีฝั่งเพชรนะโอ้โหเดี๋ยวว่าช่างเก่งมากรายการนี้นวะนะครับเลขคนเบอร์10รายการนี้เอาไปพี่นะครับรายการนี้น้องขอที่600พี่นะนี่รายการนี้600นะครับนะรายการที่13นะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่14ครับโอ้โหนะพี่นะ เจอ2 12และ13ไปอึ้งเลยครับนะ เจอ11 12 13ไปอึ้งเลยพี่นะโอ้โห โอ้โหรายการนี้เปิดมาเนื้อทองแดงมันปูลงยาเขียวมาครับรายการลงยาเขียวมาอีกหนึ่งองค์ครับ เนี่ยฝั่งเพชรเต็มสูบมาอีกหนึ่งองค์ครับ รายการนี้นะครับ300บาทพี่เลขคนเบอร์12นะครับรายการที่14ครับโอ้โห แต่ละองค์พี่ดูเดือดจริงๆครับสำหรับ EP นี้นะครับ รายการต่อมา รายการที่15 รายการที่15เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้อชนวนลงยาเขียวพี่ นะครับเนื้อมหาชนวนลงยาเขียวครับ นี่ฮะ รายการที่220บาทพี่เลขคุณเบอร์หมายเลข22ครับ220บาทพี่รายการนี้นะครับนะ รายการที่15นะครับต่อมาครับรายการที่16ครับพี่ชาย รายการที่16เปิดออกมาเป็นเนื้อตะปูสังฆวนอน2หน้าลงยาธงชาติครับโอ้โห2หน้ามาแค่พี่นะครับเป็นลงยาธงชาติเลยรอบนี้เป็นลงยาธงชาติเลยพี่เลข code number อยู่ไหนพี่นะครับเดี๋ยวผมดูเลข code number ก่อน นะครับ เลข code number อ๋ออยู่นี่ นะครับเดี๋ยวผมส่องแป๊บนะครับนะ เลข code number หมายเลข8เลขรวยฮะ เลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่รายการที่ธงชาติขอที่ นะครับเนื้อตะปูสังฆวนอนขอที่500นะครับ550แล้วกันนะครับ550แล้วกันนะขออีก50บาทนะครับงานเพียวเอาไป500นะครับเมื่อคู่ มาลุยกันต่อครับรายการต่อไปครับเอาไป500บาทพี่นะพิเศษให้ EP นี้นะฮะ EP สุดท้ายที่เปิดรุ่นแล้วนะครับของรุ่นนี้นะครับนะของ EP ทางรุ่นนี้นะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่17ครับรายการที่7เปิดมาเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาส้มขอบดำครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาส้มขอบดำพี่รายการที่17นะครับรายการนี้เลข code number 28ครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่นะฮะ220บาทนะครับ220บาทนะครับรายการที่17นะครับต่อมาฮะรายการที่18ครับพี่ชาย รายการ28นะครับรายการที่18นะครับเปิดมา โอ้โห รายการนี้สวยจัดพี่อย่างเนื้อเงินเนี่ยรายการสีเดียวกับเนื้อเงินเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลครับเนื้อกระไหล เนื้อกระไหลเงินนะครับนะลงยาเขียวขอบแดงครับหน้ากากพญาครุฑนะชุบทองพี่เลข code number หมายเลข6ครับ นี่ฮะรายการนี้ขอที่300นะครับ300บาทพอพี่รายการที่18นะครับนะต่อมาฮะรายการที่19ครับ รายการที่19ครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติขอบดำครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติขอบดำครับพี่นะรายการที่19นะฮะเหรียญสวยมากนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข14ครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่นะฮะ280บาทพอพี่รายการที่19นะครับ ต่อมาฮะรายการที่20ครับพี่ชาย โอ้โหรายการ20เนื้อชุบไทเทสองหน้าหน้ากากเงินนะฮะหน้ากากเงินซาตินครับพี่นี่ฮะ โอ้โหหน้ากากเงินแท้ซาตินเลขคุณเบอร์หมายเลข23ครับ สองหน้าด้วยพี่โอ้โห ที่สุดครับนะสวยงามมากครับนะ นี่ฮะ รายการที่20พี่นะครับรายการนี้นะครับสวยมากผมขอที่600นะครับรายการนี้สวยจริงครับ นะฮะสวยจริงพี่นะครับรายการ20นะครับต่อมาฮะรายการ21พี่โอ้โหที่เด็ดนะ ออกมาแน่นนะครับที่เด็ดออกมาแน่นพี่ EP นี้นะครับ มาฮะโอ้โหสองหน้ามาอีกแล้วพี่รายการที่21ครับ รายการที่21มาพี่สองหน้าฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลข10ครับ นี่ฮะโอ้โห รายการนี้เอาไป500บาทพอพี่500บาทพอพี่นะครับโอ้โหมาแล้ว รายการที่22มาแล้วต่อพี่โอ้โหเดือด EP นี้เดือดครับนะสองหน้ามาเพียบฮะ เอาละใครไว้องค์ไหนให้ได้นะครับพี่นะ มาฮะรายการ22ครับเปิดมาครับ รายการ22เนื้อทองประทานลงยาเขียวลงยาจีวรฝังพลอยนพเก้าครับ เนี่ยฝังพลอยนพเก้าพี่รายการที่เลขคนเบอร์หมายเลข11ครับนี่ รายการนี้เอาไปพี่นะครับ300บาทนะครับ300บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่23ครับ รายการที่23เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์สองหน้าครับ โอ้โหพี่ เดือดมากฮะ เนี่ยฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข25ครับ เดือดจริงๆครับเนี่ยฮะรายการ23ครับพี่ รายการนี้น้องขอที่700นะพี่นะขอที่700พี่ในรายการ2กษัตริย์นะครับเฮ้ย3กษัตริย์นะพี่โอ้โหเดือดจริงครับ มาครับรายการสุดท้ายของ EP นี้พี่รายการที่24ครับ ทำไมเดือดขนาดนี้ครับพี่นะฮะเดือดจริงฮะ รายการ24เปิดออกมาฮะ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองครับ ฝังพลอยนพเก้านี่ฮะลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะกระไหลทองครับพี่เลขคนเบอร์เป็นเลข20นี่รายการนี้ขอที่350นะพี่350พี่นะกระไหลทองนะครับรายการ24ครับโอ้โห นี่ครับนะดุเดือดเลยพี่ดุเดือดเลยครับนะต่อมาครับรายการ25ครับรายการสุดท้ายครับ มาฮะ รายการ25รายการสุดท้ายฮะ รายการ25เปิดมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อ 2K 2หน้าครับ นะครับเนื้อ 2K 2หน้าพี่รายการ25ครับ เมื่อกี้ครับ3,700ครับรายการที่เปิด600พี่เลขผลเบอร์21ครับ เลขผลเบอร์21พี่รายการ25ครับโอ้โห ดุเดือดครับนะดุเดือดอีกครับพี่นะครับ เก็บได้เก็บนะครับเก็บได้เก็บนะครับนะโอ้โหนะ มาโอ้โหนะมาขออีกองค์หนึ่งครับพี่นะองค์สุดท้ายแล้ว นะฮะ องค์สุดท้ายแล้วจริงๆครับพี่หมดลังแล้วนะครับ มาฮะองค์สุดท้าย เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาขาวหน้ากากชุบขาวทองพี่นะครับเหลือองค์หนึ่งนะครับโดนทับอยู่นะครับ นี่ฮะ โอ้โหองค์นี้ก็สวยนะ องค์นี้สวยนะพี่เล็กคนเบอร์18เอ้ยองค์นี้สวยดิเอ้ย สวยมากเลยนะรายการนี้250 บาทนะครับ250 บาทพอพี่รายการที่26นะครับ มาโอ้โหเดือดจริงๆครับ EP นี้นะครับใน EP นี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับนี่นะบอกเลยว่าเดือดจริงๆ EP นี้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากนะครับ